สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่สาม และก็เป็นวันสุดท้ายสำหรับทริป Berlin นะคะ เรามากัน สาม วัน สอง คืนค่ะ เราตื่นแต่เช้านะคะ แล้วก็เดินออกจากโรงแรมมารอรถเมล์ เราตั้งใจว่าสถานที่แรกของวันนี้คืออาคารไรชส์ทาคหรือรัฐสภาเยอรมันนะคะ แต่พอมาถึงแล้วก็ต้องลงทะเบียนก่อนค่ะทุกคนไม่ได้จะเข้าไปง่ายๆเลยนะคะ เราต้องมีพาสปอร์ตมาด้วยนะคะ อันดับแรกเลยคือเดินข้ามไปฝั่งตรงข้ามของอาคารไรชส์ทาคนี้ค่ะ จะมีสถานที่ให้เราจองคิวนะคะ โดยใช้พาสปอร์ตของเราลงทะเบียน เราได้คิวบ่ายสามค่ะทุกคน และตอนนี้ก็เพิ่งจะเก้าโมงกว่าๆยังไม่สิบโมงดีเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปหาที่เที่ยวฆ่าเวลานะคะ เดินจากตรงนี้ไปเมื่อกี้นี้เราผ่าน Brandenburg Tor มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นค่ะ จากอาคารไรชส์ทาคเดินมาที่ Brandenburg Tor ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีเองค่ะ มันอยู่ใกล้กันมากๆเลยนะคะ ประตู Brandenburg เป็นสัญลักษณ์ของเมือง Berlin เลยนะคะ แล้วก็รวมทั้งสัญลักษณ์ของประเทศเยอรมนีด้วยค่ะ ทุกคนที่มา Berlin จะต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ มิฉะนั้นจะถือว่ามาไม่ถึง Berlin ค่ะ ประตูแห่งนี้สร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมกรีกโบราณแห่งแรกของกรุง Berlin ค่ะ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากประตูแห่งกรุงเอเธนนั่นเองค่ะ มีความสูง ยี่สิบหก เมตรนะคะ ยาว หกสิบห้าจุดห้า เมตร และวัสดุที่ใช้สร้างประตูแห่งนี้ก็คือทรายค่ะ ซุ้มประตูประกอบไปด้วยเสาใหญ่มหึมาข้างละ หก เสานะคะ รวมเป็น สิบสอง เสาค่ะ ด้านบนของประตูเป็นประติมากรรมควอดริก้านะคะ เป็นรูปปั้นของเทพีวิกตอเรีย หรือเทพีแห่งชัยชนะของโรมัน ประทับอยู่บนราชรถเทียมด้วยม้าสี่ตัวค่ะ ซึ่งเป็นม้าศึกที่อยู่ในท่าโจรทะยานไปข้างหน้านะคะ ประตูแห่งนี้คือสัญลักษณ์แห่งสันติภาพและเอกภาพของเยอรมนีนะคะ และในปัจจุบันประตูแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ และจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวจะไม่พลาดค่ะ และประตูแห่งนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับสวนเทียกาเทน แค่เดินข้ามถนนไปก็จะเจอสวนเทียกาเทนแล้วล่ะค่ะ และจากตรงนี้เราก็สามารถมองเห็น เสาแห่งชัยชนะหรือวิกตอเรียคูลุมอยู่ไกลๆนู่นล่ะค่ะ โอ้ยคราวที่แล้วเดินหาซะตั้งนาน จริงๆแล้วมันก็ง่ายแค่นี้เองนะคะ จากตรงนี้ก็สามารถนั่งรถเมล์ตรงไปที่วิกตอเรียคูลุมได้เลยค่ะทุกคน และแถวนี้ก็จะมีรถเวโลหรือสามล้อถีบนะคะ บริการพานักท่องเที่ยวชมเมืองค่ะ น่าสนใจเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนรอก่อนค่ะ ขอไปเก็บเป้าหมายสำคัญอีกหนึ่งที่ให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือค่อยมานั่งรถชมเมืองกันค่ะ มาลุ้นกันนะคะทุกคน คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย